ากนะคะ จริงๆในเรื่อง เอ่อ ต้นปีมานี้เนี่ยก็ ก็ป่วยมา ป่วยมาเลยนะ ฉลองต้นปี แต่ก็ขอบคุณพระเจ้า เรารู้ว่าเราเองก็ป้องกันตัวอย่างดีแล้วนะ แต่ในที่สุดมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ อย่างที่อาจารย์ว่าเรา เราอาจจะใช้ความสามารถของเรา ใช้ความถนัด หรือใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เรา เรามีจนหมดทุกอย่างแล้ว แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำมันสำเร็จหรือว่าลุล่วงได้ ถ้าเป็นการงานก็รู้สึก เออ ล้มเหลว ถ้าเป็นสุขภาพก็รู้สึก โอ้โห ในที่สุดฉันก็ป่วย หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเราก็รู้ว่า เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ประ ประโยคนึงที่ชอบมากเลยคือ ความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะ บางคนรู้สึกว่า โอ้โห ฉันไม่กล้าไปสู้หน้าหรือว่าอะไรใครอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่ามนุษย์เองก็มีความจำกัดใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกคนก็ผ่านตรงจุดนี้กันมาได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลวนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เมื่อเราผ่านตรงจุดนั้นมา เราเองยังมีความหวังใจในพระเจ้า แล้วพระเจ้าเป็นความหวังใจของเราเสมอเลยนะคะ ตรงนี้ยืนยันนั่งยันนอนยันกับอาจารย์ประยูรด้วยเลยนะคะว่าเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่กลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ เอ่อ เรียกว่าใช้พลังของตัวเองหมดจนสิ้นแล้วนะ ไม่ ไม่ว่าจะภาวะไหนๆ พระเจ้าก็อยู่กับเราในทุกสถานการณ์นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าในปีนี้เนี่ยยังไงเราก็จะเดินต่อไปด้วยความหวังเต็มเปี่ยมเต็มที่ว่าจะสู้กับโควิด จะสู้กับงานวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้เราเองมีความหวังใจในพระเจ้าเสมอ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็สุดท้ายนะคะ อาจารย์โยฮันมี มีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะ
ผมจะได้อะไรเป็นสามตลอดนะครับวันนี้อาจารย์ประยุนบอกนะครับผมได้เรื่องของจากคนเขาเห็นเปโตรเห็นพระเยซูเป็นคนธรรมดาเห็นเป็นอาจารย์แล้วก็เห็นเป็นเจ้านายครับแล้วอาจารย์ประยุนก็บอกว่าพวกเราจะหมดแรงหมดปัญญาหมดเวลานะครับแล้วก็เรื่องของคำสั่งคำเตือนหรือเป็นคำบอกเล่าวันนี้เราจะรับเรื่องราวเหล่านี้ไงแม้กระทั่งตัวอย่างโยเซฟนะผมก็ได้เห็นเป็นสามครับก็คือจากคนที่เป็นทาสเป็นนักโทษแล้วก็ได้กลายเป็นเจ้าผู้ปกครองนะครับก็รู้สึกเป็นอะไรที่มันทำให้ความคิดเราเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างเป็นภาพที่สวยงามครับขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาเป็นพระพรกับเรานะครับ
ค่ะ อาจารย์ประยูรมีอะไรตบท้ายไหมคะ
มีอะไรตบท้ายไหม
ก่อนที่เราจะจบ <chuckles>
ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะรักษาการทรงสถิตของพระองค์ไว้นะครับ ความสำเร็จความสมหวังจริงๆนะครับมาจากพระเจ้า แต่ว่า
Amen.
เกี่ยวข้องกับการทรงสถิตของพระองค์จริงๆนะฮะและพระองค์เสด็จมาเพื่อจะสถิตกับเรา
Amen.
แต่ความบาปส่วนตัวที่อยู่ข้างในอะฮะกันการทรงสถิตของพระองค์ไม่มาถึงเรานะผมอยากจะยกตัวอย่างนิดนึงตบท้ายพวกเราที่กลุ่มนี้นะ
Amen.
เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ แซมสันนะฮะประสบชัยชนะก็เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตมากับแซมสัน แต่วันหนึ่งแซมสันแพ้และพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าละแซมสันท่านไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัว แปลว่าแซมสันสูญเสียการทรงสถิตของพระเจ้าหายนะมาหมดหวังเลยครับผมนะฮะดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับทุกคนครับอย่าทำบาปครับรักษาการทรงสถิตของพระเจ้ารับรองครับไม่ตกอับแน่นอนนะฮะและรุ่งเรืองอย่างแน่นอนครับผม
Amen. Amen.
เอเมนค่ะ ของพระเจ้า
Amen ค่ะ
เรา